สวัสดีค่ะกาเหว่านะคะ กับช่อง Koella Channel ค่ะ วันนี้ก็จะพาไปไหนอะก็ยังไม่บอกนะคะ มาเติมพลังกันก่อนค่ะ ก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสหมูกรอบนะคะ วันนี้อืมอร่อยมากอันนึงค่ะสองสองซวบค่ะสามซวบไปเลยค่ะ โหแกมันอร่อยจริงๆ ไม่เชื่อดูชามเกลี้ยงจ้า แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ที่วัดหนองขยาด พนัสนิคมค่ะ แล้วฉันจะทำเสียงหลอนทำไมก่อนแก ที่จริงแล้วค่ะ เราก็จะมาทำบุญด้วย แล้วก็มาเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของป่าช้าการ์เด้นค่ะ อ่า นี่ค่ะ เป็นไง เป็นคาเฟ่คาใจอ่ะทุกคนบอกเลย นี่เราก็ทำการเข้าไปสั่งน้ำจ้ะ แดงโซดาหนึ่งกลุ่มจ้ะ หวานหวานฉ่ำๆเลยแก แล้วทีนี้พอทุกคนสั่งน้ำใช่ปะ ทุกคนก็สามารถทำบุญตามที่เราศรัทธาได้เลย มันจะมีกล่องข้างหน้าตะกี้ฉันลืมถ่ายแก อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของที่นี่เลยนะคะ เป็นไง สวยใช่ไหมล่ะ เป็นไงแก ร่มรื่นมาก บอกเลยนี่จ้ะ มุมที่ฉันชอบตรงนี้เลย นี่ น้ำตกน้ำใจจ้า เป็นไง โหย มันดีมาก วิวร้อยล้านพันล้านมากเลยแกบอกเลย โอ้โห จะบรรยายแบบเว่อร์ๆได้เลย เพราะว่ามูดูดูอ่ะข้างบนไหมมีความศาลาสาใจที่นั่งเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้เยอะไปหมด มุมถ่ายรูปนะแก โอ้ฉ่ำนี่ มุมวินทงวินเทจก็มีนะ อ้าวดู เป็นไง ร่มรื่นเนี่ย จะไม่รู้จะเก็บรูปหมดไหมก่อน อ่ะถ้าเกิดมานะทุกคนก็จะแบบ โอ้โห มุมถ่ายรูปฉ่ำเวอร์แกแบบคาเฟ่คาใจเวอร์ อันนี้เห็นไหม ข้างบนมันก็จะมีศาลาแบบเขาเรียกอะไรอะ จะเรียกถูกไหมเนี่ย นี่อที่นอน เห็นไหม มันก็จะมีความแบบเนี่ยเป็นศาลาแบบเนี้ยฉันเรียกถูกว่าศาลาสองชั้นอะเนาะ แล้วก็มีแบบที่นั่ง แล้วมีสะพานแบบแกมันเชื่อมกันเว้ย นี่ อันนี้โซนที่เขาทำใหม่ เห็นปะ นี่ยังมีความเฉอะแฉะอยู่เลยเนาะ เอ้ย แต่แก แต่ความร่มรื่นนี่คือแบบเลิศมากอะดู นี่ โอ้โห เย็นมาก ดูดิ มุมข้างบนคือสวยมากนะ แล้วเห็นแดดแบบเนี้ยแกจริงๆอะมันไม่ร้อนนะเว้ย อากาศมันเย็นเพราะเมื่อคืนฝนตกแล้วเรามาเช้าด้วยอะคนก็ไม่เยอะอะแกคิดดูดิ อ่ะเนี่ย เห็นไหม แกมันสมชื่อแบบการ์เด้นจริงๆเลยอะโอ้โห มุมถ่ายรูปฉ่ำมาก นี่นี่ผู้ชายฉันนะ ก็มาด้วย นี่ ดูเขาก็ทำการเข้าตู้เลยจ้ะ นี่มุมชิงช้าก็เลิศเวอร์อ่ะ นี่แล้วไปไหนนะก็ต้องมีฝ่าย entertain มาตลอดจ้ะ น้องแมวมาเล่นด้วยอีกแล้ว ผู้ชายฉันก็แกล้งแมวเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ นี่ แล้วทีนี้พอเราแบบเออปวดฉี่อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ คือห้องน้ำเขาค่อนข้างเลิศมาก ดูดีบรรยากาศดีสะอาดมาก ยังไงก็แบบมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอบคุณที่กดเอ่อติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิป